พิมพ์ลายนิ้วมือคุณต้องมาประทับลายนิ้วมือลงกระดาษเองนะคะคุณจะเชื่อมจิตมาไม่ได้นะจ๊ะจะฝากทนายฝากญาติธรรมมาไม่ได้นะคะคุณแม่ ถ้าครั้งแรกเขาไม่มาเนาะถ้าเขามีหนังสือชี้แจงมันก็ต้องเลื่อนไปครั้งที่สอง เดี๋ยวก็มีหมายเรียกครั้งที่สองครั้งที่สามไม่มาก็คุกไงแต่เขาคงมาแหละ อยากเห็นตอนพิมพ์ลายนิ้วมือจังเลยอ่ะ ฮะกล้ามาหน่อยสิจ๊ะ วันที่20นะนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ อย่าเลื่อนสิ พวกคุณเที่ยวไล่ฟ้องเราไปถึงสุราษฎร์เนี่ย เดี๋ยวรอต้อนรับที่กรุงเทพก่อน นะ ของอ้อน่าจะเป็นนู่นแหละกรกฎานู่นแหละเห็นมันลงอยู่แต่ของพวกมึงน่ะก่อนกูค่ะ มาค่ะ20นี้แหละค่ะ อีกไม่กี่วันนี้แหละค่ะสน.ทองหล่อนะคะเผื่อใครอยากไปดูหน้า เผื่อใครอยากไปเยี่ยมไปเยียนไปพูดกับเขาว่าพอเถอะค่ะพอเถอะค่ะ แต่อ้อคิดว่าเขาคงเลื่อนไม่มา เรื่องร่างทรงอ่ะมีคนเล่าให้ฟังแล้วก็มีแอดมินเขาอ่ะเล่าให้ฟังด้วยนะคะ ตอนนี้เอาได้ข้อมูลจากตัวละครลับ1 2 3 4 5เมื่อวานแม่ทำเป็นปั่นนะว่าทำเป็นปั่นไงนางไม่ได้มีใครไม่ได้มีคนที่อยู่ทางนี้กลับลำไปหรอก อย่ามาปั่นเลยเขาไม่โง่หรอกจ้ะ เขาไม่โง่หรอกจ้ะ ตอนนี้ก็ไม่มีที่จะพึ่งแล้วไงพอสำนักพุทธออกมาพูดปุ๊บเนี่ย แถและ ขอเข้าพบ สำนักพุทธและเข้าพบพม.และ เมื่อวานเขาป่านไง ว่ามีคนกลับ เนี่ยกลับลำไปทางนู้นนะโอ้ตลก โกหกจนเป็นสันดานเขารู้หมดแล้ว เขารู้หมดแล้ว คดีที่พี่หนุ่มฟ้องเขาอะค่ะ พี่หนุ่มเขาไม่ตอบโต้ค่ะ เขาฟ้องคุณเลย คุณถ้าเขาโดนศาลสั่งให้ยุติเนี่ย เขาเหมือนล้มเลยนะ เพราะมีแต่ตรงนั้นเป็นบ่อเงินบ่อทองนะคะ บ่อเงินบ่อทองนะ คิดดูว่าถ้าสร้างสถานปฏิบัติธรรมได้เนี่ยเงินจะเข้ามาเยอะขนาดไหน วันนี้ถ้าใครดูในรายการเนาะเขาอ่ะมีแอดมินกลุ่มเดียวกัน นะคะแต่พอเขามีโครงการว่าจะสร้างสถานปฏิบัติธรรมเขาก็ทำเป็น2เพจ สายทานแห่งองค์พุทธะอะไรของเขาอ่ะแต่ก็เป็นกลุ่มแอดมินกลุ่มเดียวกันเหมือนแอปเปิลลูกนึงแล้วก็แบ่งเป็น2ซีกอ่ะเพื่อทำงานสุดท้ายเขาก็ เหมือนกัน กลุ่มเดียวกันแต่แยกทีมทำเพื่อจะอะไรเพื่อจะเอาอีเพจอะไรอะไรสายทานแห่งธรรมพุทธะอะไรเนี่ยมาเปิดรับบริจาคในนามคุณหมอท่านหนึ่งแล้วก็เอาเงินเนี่ยเอาตรงเพจตรงเนี้ยไปซื้อที่ดินกับแม่ เพื่อจะเอามาสร้างสถานปฏิบัติธรรม ให้ลูกของแม่ ร่างทรงเนี่ยนะเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยสมัยเป็นสาวเนี่ย เขาเป็นร่างทรง เขาเป็นร่างทรง สมัยนั้นอยู่อีสานอันเนี้ยคน มีคนข้างในเขาบอกเรามาแต่ไม่รู้จริงไม่จริงนะแต่อ้อมองว่าถ้าไม่จริงแม่เขาคงไล่ด่าเอาแล้วเรื่องร่างทรงแปลว่าจริง ถูกไหม เรื่องร่างทรงเนี่ยถ้าไม่จริงแม่เขาคงไล่ด่าและชี้แจงอ้อไปแล้วแต่อันเนี้ยอ้อว่าจริงเขาเคยเป็นร่างทรงประมาณว่าเนี่ยฉันมีแบบประทับมีองค์มาประทับอะไรอย่างนี้แล้วก็ไปเจอพ่อของลูกก็ เขาก็คงไปเจออีท่าไหนไม่ทราบแต่ว่าพ่อก็เป็นคนมีฐานะมีธุรกิจส่วนตัว อาจจะเป็นคนเชื่อสายมูด้วยแหละ แม่ก็แบบว่าเนี่ยสมัยที่แล้วเนี่ยคุณเป็น อดีต สวามีนะเป็นอดีตของสวามีของดิฉันนะชาติที่แล้วอ่ะ อยากได้ผัวพอจะหาวิธีง่ายเนาะ มันเป็นวิธีที่หาผัวง่ายมากเลยแต่บอกว่าเธอเมื่อก่อนนะอดีตชาติเธอรู้ไหม เธอเป็นเนื้อคู่ของเราเธอเป็นผัวของเราเป็นพระสวามีของเรา ชาติเนี้ยเราก็เลยต้องเป็นคู่กันเพื่อให้หนุนนำกันเกื้อกูลกันกับธุรกิจหน้าที่การงานเราจะ ได้เป็นผัวเลยจ้ะ เลิศ วิธีหาผัวที่ดีไปขี้ตู่เสียเขาว่าชาติที่แล้วเธอเป็นผัวฉันนะ ชาตินี้เธอก็จะได้เขาเป็นผัวไงคะ บ้า เลิศเป็นความคิดที่ดีมาก พอได้ผัวแล้วร่างเริ่มพังไง พอมีลูกไงร่างเริ่มพัง ต้องหาของเล่นใหม่ ไม่ได้กูเคยเป็นร่างอะไรมาก็ไม่รู้นะคะกูเคยเป็นร่างองค์เทพองค์ไหนไม่รู้แต่ตอนนี้ร่างกูพังแล้วลูกกูมาเกิดแล้วกูต้องให้เทพไปลงที่ลูกกู นั่นไง นั่นไง เทพก็เลือกร่างเหมือนกันเทพน่าจะรู้ตัวช้าไปนิดนึง ใช่ไหม เขาก็เลยให้ลูกมาเป็นตัวแทน นะคะ เธอขำอย่างเธอหัวอย่างฉันยังไม่ได้ว่าอย่างหลายเลย เป็นวิธีการหาผัวนะ สาวๆเธอไปตีเนียนนะ เวลาเจอผู้ชายคนไหนก็ อุ้ย คุณรู้ไหมคะว่าชาติที่แล้วอ่ะ คุณเป็นสามีของดิฉัน ชาติเนี้ยมันเลยทำให้เรามาพบกัน เพื่อจะเป็นผัวเมียกันอีก เพื่อหนุนนำกันเกื้อกูลกันธุรกิจหน้าที่การงานก็จะดีมีลูกออกมาลูกเราก็จะเป็นอภิชาตบุตร ผู้ชายก็โอ้ ได้ งั้นเราเอาเจ้าเป็นเมียนะ โอเคแต่งงานกันเลยจบ Happy Ending วิธีการหาผัว ชนิดสับๆพรหมลิขิตของแท้ใช่ค่ะ เขามีญาณวิเศษนะ อันนี้มีคนเล่าให้ฟัง ไอ้เขาเป็นร่างทรงก็ปล่อยเขาไปไงแต่ว่า ก็มีคนข้างในเล่าให้ฟังที่ออกมาแล้วอ่ะนะคะว่าเขาอะไรยังไง นารูสวรรค์อ๋อนารีสวรรค์พี่หนุ่มก็ไปเรียกเขาแบบ ฉันบอกแล้วมีเรื่องกับใครก็มีได้อย่ามีเรื่องกับหนุ่มกรรชัย อย่ามีเรื่องกับหนุ่มกรรชัย มึงบ่ได้พูดบ่ได้เกิดมึงบ่เห็นบ่ เขาตอนนี้เขากำลังที่จะพยายามที่จะไปฟ้องหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องไปฟ้องว่าเขาถูกกระทำอะไร เฮ้ย ทนาย30คนนี่มีแต่คนโง่เมื่อถูกบ่ได้พูดเรื่องพี่สร้างเนาะ ก่อนแม่จะปั่นอะไรอ่ะหรือจะชัวอะไรหรือจะโชว์พาวอะไรอ่ะให้มันมีแบบดูเหมือนเป็นความจริงสักเรื่องหน่อย เอาแค่ทนาย30คนนี่กูก็ว่าไม่ใช่แล้วปะถ้ามีทนายถึง30คนแล้วก็ยังดันทุลังแบบนี้ยังไม่เข้าใจกฎหมายแบบนี้ เดี๋ยวจะได้ไปขึ้นศาลที่สุราษฎร์นะคะ วันนี้อ้อไลฟ์ถึง5 ทุ่มพอนะอ้อเหนื่อย เมื่อคืนนอนไม่หลับนะคะ5 ทุ่มพอเดี๋ยวลงนะ แล้วพรุ่งนี้หยุด จะไลฟ์ให้ฉ่ำ แต่วันนี้อ้อเหนื่อยมากๆเพิ่งจะได้กินข้าวเช้าตอนประมาณ2 ทุ่ม